สวัสดีเจ้า เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มามากินข้าวกันเจ้าเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ ผัดพริกแกงหมูสามจั้นเจ้าเราจะมากินกับ ขนมเส้นเจ้า แล้วก็ไข่ดาวสองแก่นแหมเรามาเทผัดพริกแกงใส่ในกระมังเราเลยเจ้า มันหนักเจ้าเราเอาหมอกที่เรากินหมดเนาะ ถ้าเราเทไปแล้วเรากินบ่หมดมันเสียดายเจ้า แต่ว่าถ้าบ่อิ่มเราก็เติมได้เจ้า เติมเอา กินคนเดียวนี่มาให้ จะกินจะใดก็ได้เจ้า เอาน้ำราดขนมเส้นให้หน่อยเจ้า น้ำลายไหล น้ำลายย้อย ได้ละเจ้า มากินกันเลยเจ้า ก่อนกินขออนุญาตเทน้ำก่อนนะเจ้าเป็นคนมากน้ำ น้ำจะกินแก้วใหญ่ๆจะอี้เลย ขออนุญาตกินน้ำก่อนเจ้า เหมาะ มาเจ้าลุยเลยถ้ามีมาทัวร์เลยนะเจ้ากับต้นหอม ลุยเลย โอ้ยน้ำลายไหลบ่ไหว น้ำลายไหลบ่ไหว ใส่ขนมเส้นใส่มะเขือ ใส่กระชาย ใส่พริกเจ้า อืมเป็นได้เจ้าโอะโอะก่อนขนลุกไข่มดเจ้าลำขนลุกยำยำเนี่ยกินง่ายๆที่บ้านเจ้า คนเป็นยาการต้องได้ไปเซาะตั้งหนอมันเป็นฝุ่นนัก วันนี้ก็จะไม่ได้ออกไปไหนเจ้าเพื่อนๆเพราะว่ามีออเดอร์ที่หุ้มแก้วมานี่นะ มีออเดอร์มาอยู่สิบใบวันนี้ต้องทำเร่งส่งเปิ้ลวันพุธ ลำ แล้วก็มีอันคำนวณ สินเชื่อบ้านเจ้าเพื่อน คำนวณพระรานี้ คำนวณงวดการผ่อนให้ลูกค้าตัววันนี้สามราย ไม่ได้ออกไปไหนอะมีซักผ้าตัว ถ้าตานวันนี้นี่จะเพี้ยวห้องครัวจะจะล้างห้องครัวถ้าตานนะ เติมเส้นเจ้า ตำดีสามเจ้า อืม ไอ้ผมได้จุนั้นเพื่อนขนคิงมันลูกใจละ มันลำ ลำไม่ลำง่าว ตะกอนเป็นนะออนนะเจ้ากินมุมมาอีแม่ได้ด้าหัวลำกินไม่กินง่าว กินบ่แบ่งไผตะกอนนี่นะ อืมมีไข่ตัวไข่ดาวตัว อืม มาเจ้ามากินด้วยกัน ร้องห้องจอกจอกจอกเข้ากินแล้ว อืม ลำ กินกับขนมเส้นเนอะเพื่อน แปลงได้ทำต้องกินกับข้าวเจ้าก็ได้ กินกับขนมเส้นกลำ หอมใบมะเกียวเจ้าใส่ใบมะเกียวเยอะขนาดเอาเต็มนี่นะนะเข้าปากได้หรอ อืม ต้นหอม อืม โดยจะไข่ดาว ลำ
อืมกินขนลุก
ขอตัวไปกินต่อนะเจ้าเพื่อนๆพี่ๆคลิปนี้ขอบคุณเจ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อดูคลิปของเฮาสนับสนุนเฮาดูคลิปเฮาในคลิปต่อๆไปนะเจ้าขอบคุณเจ้า